ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน สาม โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ ไอ ดี เกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปาโนนจากช่อง
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
PJ TPE กันอีกแล้วเย้ วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาคุณผู้ชมผมก็จะมารีวิวกิจกรรมใหม่คุณผู้ชมมาเป็นกิจกรรมชุดแต่งงานใหม่นะคุณผู้ชม ก็คือเป็นกิจกรรมของร้านค้าโมโคเลยคุณผู้ชมครับก็วันนี้มาลองอัดในคอมครั้งแรกคุณผู้ชมครับถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยมณีศรีสมุทรสุดสาครไว้ด้วยนะครับ โอเคคุณผู้ชมครับไปดูกิจกรรมกันดีกว่าก็กิจกรรมคุณผู้ชมครับเข้าที่หน้านี่เลยตรงชุดแต่งงานคุณผู้ชมครับเนี่ยตรงเนี้ยหน้าหน้าตัวน่ะโอเคคุณผู้ชมกิจกรรมเป็นร้านค้าโมโคนะครับให้เราเลือกของรางวัลได้หกอย่างที่เราไม่มีคุณผู้ชมครับ ผมก็จะเลือก มันมีแต่ของที่ผมมีแล้วคุณผู้ชมครับคือ ของรางวัลชุดที่ห้าในโคตรเกลือเลยจริงๆ <laughs> ก็ว่าเลือกชุดแต่งงานกับการแรกเพราะบัตรสร้างห้องผมมีสามร้อยกว่าใบคุณผู้ชมครับคือโคตรไม่อยากได้คุณผู้ชมชุดที่สองก็ขอเป็นบัตรสิบใบคุณผู้ชมอันนี้ถ้าหัวล้อมีแล้วบัตรเปลี่ยนชื่อแล้วกันเพราะว่าถ้าหัวล้อผมมีแล้วอะจริงๆส่วนนี้ skin ควีนสีชมพูกับ skin มนุษย์ต่างดาวมนุษย์ต่างดาวคุณผู้ชมครับแล้วก็ อันนี้ให้เลือกอะไรอย่างหนึ่งโอ้ตัวปืนเหรอ เอานี่มาเผื่อไปลุ้นฉลามคุณผู้ชมส่วนอันนี้มีหมดแล้วจะซองดำหรือซองนี้ผมก็มีหมดแล้วคุณผู้ชมครับคือแบบมันเฮ้ยได้ของไม่ค่อยเหมือนกันไหนเขาบอกมีของถาวรไม่ค่อยเห็นมีของถาวรอะไรเลย อ่ะไปคุณผู้ชม เมื่อเลือกของครบนะครับคุณผู้ชมให้เรากดยืนยันนะคุณผู้ชมเรียบร้อยโอเคเอ้ยเป็นรูปโมโคไม่ใช่รูปเจ้าสาวตอนแรกผมนึกว่าจะเป็นรูปเจ้าสาวมายืนนะผมอุตส่าห์ตัด layer เป็นเจ้าสาวไว้ก็คือการหมุนนะคุณผู้ชมมากติกานะคุณผู้ชมเอาลืมกดเพลง ใช่ปะ ผิดอัน โทษทีคุณผู้ชมครับอัดในคอมครั้งแรกคุณผู้ชมก็ระยะเวลากิจกรรมคุณผู้ชมครับเริ่มที่สามสิบมิถุนายนจนถึงวันที่หก กรกฎาคมนะคุณผู้ชมครับเลือกของรางวัลนะครับคุณผู้ชมครับที่ท่านต้องการหกชิ้นจากของรางวัลทั้งหมดหกชิ้นหกชุด แต่ละชุดสามารถเลือกได้เพียงหนึ่งอันเท่านั้นเมื่อเลือกรางวัลเสร็จเรียบร้อยแล้วรางวัลทั้งหมดจะถูกรวมมาอยู่ที่หน้านี้คุณผู้ชมครับเพื่อให้ท่านหมุนเพื่อหาครับพบปัญหาติดต่อหรือมีข้อสงสัยติดต่อฝ่ายบริการลูกค้านะครับก็ติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าได้ถ้ามีปัญหาอะไรเขาบอกว่าเริ่มต้นลดจากสิบเก้าเพชรเหลือเก้าเพชรจริงไหมเนี่ยคุณผู้ชมครับคือรางวัลใหญ่ก็คือจะเป็นชุดเจ้าสาวคุณผู้ชมครับก็เป็นชุดที่สวยมากซึ่งแบบว่า ผมเชื่อว่าคือโดย สถิติในการหมุนร้านค้าโมโคนี่ หมดตู้ตลอด ไม่เคยมีครั้งไหนที่มันได้แบบทีเดียวเลย มาคุณผู้ชมมาลองดูครับครั้งแรกยังไงผมว่าออกของเกลือแต่ปืนผมไม่อยากได้เลยเพราะปืนผมมีแล้วโอเคคุณผู้ชมครับได้เป็นตั๋วมาคุณผู้ชมครับเราก็ หมุนต่อครับสี่สิบเก้าเพชรบัตรเป็นชื่อผมก็ไม่อยากได้ผมมีหมดแล้วคือ อะไรผมก็ไม่อยากได้เฮ้ยได้มนุษย์ต่างดาว ยังดีครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าเป็นของที่ผมไม่มีแน่ๆ ต่อไปอ่ะเชื่อไหมคุณผู้ชมครับในพวกเนี้ย ถ้าเกิดซื้อหวยก็ไม่ถูกคุณผู้ชมแต่ถ้าเดาเนี่ยผมมั่นใจว่าออกไอ้นี่แน่นอน เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้ต้องออกแน่ๆว่าแต่นี่ปุ่มอะไรวะ อ๋อ อันนึงครับลองเอฟเฟกต์ก่อนผมจำไม่ได้ว่าผมกดไว้ตรงไหนบ้าง โอเคโอเคเจอละโอเค <laughs> มาลองกดเอฟเฟกต์กันกลางนี่เลย <laughs> นั่นไงมันออกปืนจริงด้วยคุณผู้ชมโอ้โหแล้วได้กล่องเดียวคุณผู้ชมครับแล้วบอกว่ามีปืนถาวรต่อไปก็จะเป็นสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรคุณผู้ชมครับหมุนไปมันก็จะออกที่บัตรเป็นชื่อแล้วหลังจากนั้นมันก็จะเพิ่มเป็นสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรคุณผู้ชมครับแล้วก็จะไปออกตั๋วแล้วหลังจากนั้นก็จะอยู่ที่ห้าเก้าเก้าหรือหกเก้าเก้าคุณผู้ชมครับเพื่อจะไปออกชุดนะคุณผู้ชมครับ ก็หมดตู้นี้ก็ราคาน่าจะเอาเรื่องอยู่คุณผู้ชมครับก็คือว่าเหมือนกิจกรรมเก่าๆที่เคยมาคุณผู้ชมเป็นร้านค้าโมโคแบบ แบบที่เคยมาเลยคุณผู้ชมครับสุ่มชุดเจ้าสาวคือลุ้นเอาชุดเจ้าสาวโดยเฉพาะเลยถ้าเกิดใครที่แบบว่าเอ้ยอยากได้ชุดนี้จริงๆอ่ะก็ สุ่มได้คุณผู้ชมครับแต่ว่าในมุมมองผมก็คือผมไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นคุณผู้ชมครับเพราะว่าหลักๆผมเล่นแต่ตัวผู้ชายใช่ปะล่ะก็เลยไม่ได้เอาคุณผู้ชมครับก็ ประมาณนี้คุณผู้ชมกิจกรรมก็จะไล่ราคาไปเรื่อยส่วนใหญ่แล้วคนที่บอกว่าหมุนเก้าเพชรเก้าเพชรได้จะเป็นแบบว่าเออคนที่ไม่ค่อยได้เติมคุณผู้ชมครับหลักๆถ้าเป็นสายเติมเหมือน ไม่อยากจะพูดคุณผู้ชมแต่เหมือนมันล็อกจริงๆอ่ะ คือแบบว่ามันล็อกมากคุณผู้ชมแบบว่าคือ ถ้าเติมเยอะๆคือโอกาสจะได้น้อยมากคุณผู้ชมแบบ จริงๆครับแต่ว่าดูของที่เราได้มาก่อนดีกว่าว่าได้อะไรมาบ้างคุณผู้ชม ถ้ากดเอฟเฟกต์พลาดก็ต้องขออภัยด้วยคุณผู้ชมพอดีว่าผม ยังจำไม่ได้อ้าวผมไม่มีมนุษย์ต่างดาว <laughs> ผมไม่มี skin คืออะไรเนี่ย ลดความเสียหายที่ได้รับระหว่างอยู่ในสถานะการกระทำเช่นพันยาซ่อมแซมหรืออื่นๆอ๋อครับคุณผู้ชม ว่าเสียดายผมไม่มีมนุษย์ต่างดาวคุณผู้ชม น่าเสียใจมาก อ่าฮะ โอเคอัดในคอมครั้งแรกคุณผู้ชมครับตื่นเต้นนิดนึงคุณผู้ชมเพราะว่า คือปกติไม่เคยอัดในคอมปกติอัดในโทรศัพท์อย่างเดียวเลย วันนี้คือแบบ นึกแบบอยากมาอัดในคอมดูคุณผู้ชมครับ ที่ผมอยากรู้คือไอ้นี่จะไปเมื่อไหร่คุณผู้ชม สามวันโอเคยังอยู่ได้คุณผู้ชมครับ เหตุผมที่ผมไม่เติมเลยคุณผู้ชมครับเพราะว่าผมรอนี่อยู่ รอเนี่ยเติมสะสมถ้าเกิดผมเติมเดือนหน้าผมจะได้นี่คุณผู้ชมครับหินแปลงร่างอีกหนึ่งก้อนผมจะเอาไว้แลกไอ้ตรงนั้นผมก็เลยยังไม่เติมตอนนี้คุณผู้ชมครับผมก็เลยรอเติมเดือนหน้าแล้วก็ค่อยมาสุ่มเดือนหน้าอีกทีนึง เมื่อกี้ได้ตั๋วปืนมาหนึ่งใบจังหวะนี้ออกไหม เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ตุ้มไม่ออกเลยเลยคุณผู้ชมเฮ้ย มีสองใบเหรอ อ่าได้จะกินปืนนี้คุณผู้ชมแต่ไม่ถาวรนะครับ เฮ้ยพี่หลาม เลข lucky จะตันแล้วคุณผู้ชมครับไม่ออกคุณผู้ชมบอกเลยว่า คืออะไรกันครับนี่เลข lucky ร้อยเก้าคุณผู้ชม สุ่มไปแบบ สุ่มจะไม่รู้จะสุ่มยังไงคุณผู้ชมครับ ก็ยังไม่ออกคุณผู้ชมครับชุดนี้คือเป็นชุดที่ออกยากมากคุณผู้ชมครับ คือมันออกยากจังก็ไม่รู้ แล้วผมไปเจอเมะเรื่องนึงคุณผู้ชมครับที่ผมไปดูใน Netflix มาคุณผู้ชมครับคือแบบ คือแบบมันเหมือนมากคุณผู้ชมตอนแรกเราจะคิดว่าไอ้ฉลามเนี่ยตอนแรกที่ความตั้งใจแล้วเขาอาจจะเอามาแบบว่าคือให้เหมือนกับไอ้นี่ใช่ไหมไอ้ เรื่องอะไรวะ ก็อาจจะมาให้เหมือนกับเรื่องพีชีพมหาวิทยาลัยที่จะมาแบบว่าในภายภาคหน้าคุณผู้ชมครับอีกไม่กี่วันใช่ไหมแต่ว่าหลายคนก็มองว่าเหมือนอนิเมะเรื่องนึงที่ว่าเป็นผู้หญิงใส่ชุดว่ายเออใส่ชุดฉลามนะคุณผู้ชมซึ่งหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอผมหาไม่เรื่องนี้ไม่เจอมากใครรู้ว่าชื่อเรื่องอะไรช่วยเม้นหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับเมะที่ว่าเป็นตัวละครผู้หญิงผมขาวใส่ชุดฉลามอ่ะคือผมพยายามหาแล้วแต่ผมหาไม่เจอ แล้วผมไปเจอเมะเรื่องนึงคือแต่จริงๆมันเป็นเมะที่ จะเรียกว่าเป็นเมะที่แบบว่านี่ก็ไม่ได้คุณผู้ชมมันฆ่ากันเลือดสาดเลย <laughs> นี่คุณผู้ชมก็ชุดเจ้าสาวก็สวยอยู่นะคุณผู้ชม เฮ้ย ได้อยู่นะไม่แน่คุณผู้ชมอย่างนี้มันเฮ้ยไม่แน่ว่าอาจจะต้องเอาไว้คุณผู้ชมอ่าแยกส่วนได้ด้วยคุณผู้ชมครับตรงส่วนเสื้อคุณผู้ชมก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่ดูโอ้โหแผ่นหลังคุณผู้ชมครับมีรายละเอียดดอกไม้นิดนึงคุณผู้ชมครับ ก็คือ เก็บรายละเอียดได้ดีอยู่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับก็สวยงามรองเท้า สีทองขอบทองด้วยคุณผู้ชมกระโปรงเฮ้ยสวยอยู่คุณผู้ชม ตอนแรกว่าจะไม่เอาคุณผู้ชมไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ อาจจะเอาไว้คุณผู้ชมครับแต่ว่า ต้องรองบนิดนึงว่าอย่างที่รู้อยู่ว่าผม จำเป็นต้องรอการสนับสนุนจากทาง Garenafreefire คุณผู้ชมครับเติมเองทั้งหมดไม่ได้ครับไม่คุ้ม เจ๊งมาดี โอ้มีดอกไม้ที่หัวคุณผู้ชมครับเหมือนลูลูลาล่าเลยนึกถึงสมัยก่อนคุณผู้ชมใครเคยดูโปงลางสะออนมาครับที่ว่ามีลูลูลาล่าจะเด็บดอกไม้ไว้เนี้ยดอกเบลเลอร์เลยคุณผู้ชมครับ แล้วก็คาตานะจะไปเมื่อไหร่วะเนี่ย เฮ้ย มีหลายอย่างที่ผมอยากได้คุณผู้ชมแต่ผมรอข้ามเดือนแล้วผมค่อยเติมเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือรอเงินออกด้วยสองก็คือผมรอว่าโปรในการเติมถูกๆเลยคุณผู้ชมครับเพราะว่าถ้าเติมไปอย่างนี้เลยมันจะไม่คุ้มคุณผู้ชมครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับใครที่ มีความฝันนะคุณผู้ชมครับอยากจะเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าอยากจะเป็นแบบว่านัก cast เกมหรือว่าอยากจะเป็นแบบ creator คุณผู้ชมครับก็ตอนนี้เขาเปิดรับสมัครแล้วนะก็อย่าลืมไปสมัครกันคุณผู้ชมครับนี่ไหนเอ่ยไหนไหนไหน ไหนไหน นี่คุณผู้ชมครับสามารถสมัคร creator ได้คุณผู้ชมครับยอด sub ช่อง ห้าพัน นะครับคือช่องต้องมียอด sub อย่างน้อย ห้าพัน ขึ้นไป ห้าพัน sub สามารถสมัครได้เลยคุณผู้ชมครับก็ถ้า ห้าพัน sub แล้วสมัครเป็น creator นะครับจะมีการสนับสนุนเป็นเพชรแล้วก็เป็นของรางวัลต่างๆคุณผู้ชมครับในการทำภารกิจนะครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีคุณผู้ชมครับก็อย่าลืมสมัครกันไว้นะครับ จริงๆนี่ก็น่าไปทำปกเนี่ย ถ้าตัดส่วนนี้ชึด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  อืม จริงน่าไปทำปกมากกว่านู้นคุณผู้ชมแต่ว่ามันจะยากเกินไปคุณผู้ชมในการตัดของผมเนาะเมื่อกี้ผมก็ลืมแคปหน้าจอไว้ด้วยคุณผู้ชม โอเคครับก็ว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยคุณผู้ชมไปแล้วบ๊ายบาย
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ไม่ยาวนะครับพอดีว่ามันมีเวลาให้ดู